สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับ อาร์ม EV Power Energy เหมือนเดิมนะครับ วันนี้นะฮะเราอยู่ที่นี่เลยครับ โชว์รูม เอ็ม จี เชียงแสนนะครับผม อยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ครับ วันนี้นะครับเราก็จะมีแขกรับเชิญมาจากวิทยาลัยโปลิเทคนิคลานนาครับ อาจารย์ท่านนี้นะฮะเขาเป็นอาจารย์ที่เกี่ยวกับยานยนต์นะครับเขาได้รับการมอบหมายนะครับให้จัดหลักสูตรพิเศษสำหรับยานยนต์ไฟฟ้าให้กับนักศึกษานะครับ เดี๋ยวเรานะฮะเข้าไปสัมภาษณ์อาจารย์กัน เราไปดูแนวคิดนะฮะว่าอาจารย์เนี่ยวางแผนยังไงที่จะผลิตนักศึกษาด้านยานยนต์ไฟฟ้า เพื่อมารองรับตลาดยานยนต์ไฟฟ้าที่จะเติบโตในอนาคตครับ เดี๋ยวเราไปคุยกับอาจารย์กันเลยครับ ไปเลยครับ
ยังไงขอเสียงปรบมือให้กับท่านอาจารย์จักรินทร์ขัดนาคด้วยค่ะ อาจารย์สาขางานยานยนต์ที่วันนี้จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับ New เอ็ม จี เอช เอส พี เอช อี วี นั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ยังไงเนี่ยผมก็ผมก็บอกนักศึกษาเสมอนะครับ มีมีคำถามหนึ่งนักศึกษาบอกว่าอาจารย์ครับแล้วเดี๋ยวผม ผมจะตกงานไหมครับ ผมจะผมผมซ่อมมอเตอร์ไม่เป็น ผมไม่รู้จักมอเตอร์ ผม ผมทำแบตเตอรี่ไม่เป็น ผมแพ็คแบตเตอรี่ไม่เป็น ผมผมจะทำยังไงนะครับ พลังงานทางเลือกเนี่ยในอดีตผมมองว่าคือการ เปลี่ยนระหว่างเชื้อเพลิงน้ำมันไปเป็นก๊าซ มอเตอร์ไฟฟ้าก็ไปใส่ไว้ในรถยนต์ ทั้งเครื่องยนต์สันดาปแล้วก็มอเตอร์ไฟฟ้าเป็นที่มาของยานยนต์ไฮบริด
สวัสดีครับอาจารย์
ครับ
ครับวันนี้เราก็อยู่กับอาจารย์จักรินทร์ขัดนาคนะครับ เป็นอาจารย์สาขาช่างยนต์ของวิทยาลัยโปลิเทคนิคลานนานะครับ ก็นะครับวันนี้แอดมินอาร์มนะฮะก็ได้รับเกียรตินะครับพบเจอกับอาจารย์เนาะเพราะฉะนั้นแอดมินอาร์มอยากจะสอบถามว่าสาขาช่างยนต์เนี่ย ได้มีการเตรียมตัวยังไงนะฮะถ้าเกิดในอนาคตอันใกล้นี้นะฮะรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยเข้ามาวิ่งเต็มถนนไปหมดนักศึกษาของอาจารย์เนี่ยจะตกงานไหมครับ
หลังจากที่ทางรัฐเนี่ยเขามีการเริ่มมีการนำเสนอหลักสูตรของยานยนต์ไฟฟ้ามาให้กับทางวิทยาลัยเทคนิคต่างๆทางรัฐและก็เอกชนนะครับก็บอกว่าเนี่ยเราต้องบรรจุหลักสูตรยานยนต์ไฟฟ้าเนี่ยเข้าไปให้กับนักศึกษาละ ถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยมันก็จะช้าเกินไป เพราะว่า จำนวนของยานยนต์ไฟฟ้าในประเทศไทยนะครับมันเริ่มมีจำนวนมากขึ้นแล้วก็ที่สำคัญก็คือเรายังมีรูปแบบของยานยนต์ดัดแปลงอีก ที่จะ มีเสริมเข้ามานะครับแล้วก็เป็นการเหมือนทางเลือกหนึ่งให้กับคนที่ใช้ รถยนต์นะครับได้สามารถสัมผัสกับยานยนต์ไฟฟ้าได้ได้ใกล้ชิดขึ้นนะไม่ต้องอาจจะไม่ต้องซื้อรถใหม่ในเมื่อเราสามารถดัดแปลงจากรถยนต์คันเดิมได้ผมก็บอกเด็กว่าใจเย็นๆมันไม่ตกงานหรอกเพราะ เพราะถ้าบริษัทรถยนต์ไฟฟ้าเขาจะรับช่างไปทำงานต่อให้เป็นเมนไฟฟ้าโดยตรงเขาก็ไม่รับช่างไฟฟ้าหรอก เขาก็รับช่างยนต์เรานี่แหละก็เพราะว่ารถยนต์มันก็คือรถยนต์เนี่ยครับมันก็แค่เรายก ยกเครื่องสันดาปออกแล้วเอามอเตอร์ไฟฟ้าไปวางแทน
ก็คือช่างยนต์ไม่ตกงานแน่นอนใช่ไหมครับอาจารย์
ไม่ตกงานครับขึ้นอยู่กับว่าเด็กที่จบช่างยนต์เนี่ยเขาจะเปิดใจเพื่อเข้าสู่ไฟฟ้ามากน้อยแค่ไหน
อาจารย์จักรินทร์ขัดหน้านะฮะอาจารย์ที่สาขาช่างยนต์นะครับ อาจารย์เขากำลังจะขับเคลื่อนการศึกษายุคใหม่เพื่อให้ทันกับความต้องการของตลาดแรงงานในณปัจจุบัน ให้นักศึกษามีความรู้นะฮะเกี่ยวกับเรื่องยานยนต์ไฟฟ้าไปด้วย ผมอยากให้อาจารย์ฝากอะไรกับผู้ชมทางบ้านหน่อยว่าอ่าในในสิ่งที่อาจารย์กำลังทำอยากให้อาจารย์ฝากตรงนี้หน่อยครับ
ครับผมก็ทางวิทยาลัยเทคโนโลยีโปลิเทคนิคลานนานะครับทางเราก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับก็จะ เสริมนะครับเสริมแล้วก็พัฒนาในส่วนของหลักสูตรยานยนต์ไฟฟ้านะครับให้ก้าวหน้าต่อไปในอนาคตซึ่งทางแผนที่เราออกแบบไว้เนี่ยก็มีส่วนของหลักสูตรยานยนต์ไฟฟ้าเนี่ยครับเสริมเข้าไปซึ่งเมื่อเมื่อปีที่แล้วเราเสริมให้กับระดับปวส แล้วก็คาดว่าเราจะลงสู่ระดับปวชให้เร็วขึ้นนะครับเพื่อให้นักศึกษาช่างยนต์ที่จบนะครับได้มีความรู้เกี่ยวกับยานยนต์ไฟฟ้าแล้วก็สามารถ ไปต่อยอดนะครับสร้างสรรค์ผลงานไม่ว่าจะเป็นงานดัดแปลงหรือว่างานบริการกับทางศูนย์บริการเนี่ยให้เขามั่นใจว่าการ บริการยานยนต์ไฟฟ้านะครับไม่มีอะไรที่ที่เขาต้องกลัวเลยขอให้เปิดใจแล้วก็แล้วก็ศึกษาเพิ่ม
ยังไงวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์มากๆนะฮะไม่ต้องกลัวนะใครที่ซื้อยานยนต์ไฟฟ้าไปนะตอนนี้นะฮะอาจารย์เขาพูดเองเลยว่านักศึกษานะฮะจะต้องมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องรถไฟฟ้าออกไปด้วย เพื่อรองรับระบบนะรถยานยนต์ไฟฟ้าในอนาคตยังไงวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์มากๆครับขอขอบคุณครับโอเคครับผมก็สำหรับใครที่อยากจะเรียนรู้นะฮะเรื่องพลังงานสะอาดพลังงานทดแทน
ครับ
หรือยานยนต์ไฟฟ้านะครับก็สามารถติดตามได้นะครับที่ช่อง EV Power Energy ด้านล่างนี้เลยอย่าลืม Subscribe ด้วยนะครับและก็เป็นกำลังใจให้แอดมินวันนี้แอดมินอาร์มก็ขอฝากไปด้วยบรรยากาศที่เราอยู่ที่ศูนย์ เอ็ม จี ตามนี้เลยครับขอบคุณครับ